献给旅行者365日365วันสำหรับนักเดินทาง วันที่ 14 มิถุนายน พระพุทธาวตังสกะมหาไวปุลยสูตรกถา สละพ้นพยาบาทอภิมานะ ถือธรรมะอ่อนโยนขันติมี สถิตอยู่ในพรหมวิหารสี่ สิ่งเหล่านี้ทางพิสุทธิ์อลังการ ต่อให้รู้ความคิดเสี้ยวธุลี ดื่มวารีในสมุทรสิ้นสถาน คว้าจับลมเห็นอากาศอาจประมาณ เอ่ยไม่สิ้นบุญไพศาลแห่งพุทธา แม้นหมายรู้ถึงเขตแดนแห่งพระพุทธ จงทำจิตบริสุทธิ์ไว้เถิดหนา จงห่างไกลความฟุ้งซ่านนานา อุปสรรคย่อมมิมาปิดกั้นใจ ปรารถนาทั้งห้าไม่ยั่งยืน เหมือนฟองคลื่นเกิดจากน้ำหาจริงไม่ อันความมีเหมือนฝันลวงตาไป ดังจันในวารีเมฆลอยลม โพธิสัตว์มหาปณิธานสี่ ผู้ยังมิข้ามพ้นช่วยให้ข้ามพ้น ผู้ยังมิเข้าใจธรรมช่วยให้เข้าใจธรรม ผู้ยังมิสงบสันติช่วยให้สงบสันติ ผู้ยังมิถึงนิพพานช่วยให้ถึงนิพพาน ตั้งปณิธานนำพาสรรพสัตว์อันหาประมาณมิได้ก้าวข้ามสังสารวัฏ ตั้งปณิธานตัดกิเลสอันไม่มีที่สิ้นสุด ตั้งปณิธานศึกษาพระธรรมคำสอนอันมหาศาลสุดประมาณ ตั้งปณิธานสำเร็จในพุทธวิถีอันสูงสุดมิมีใดเปรียบ